วันนี้เรามาส่งมอบรถกันครับผมกับเจ้าตัว XLS นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น Ranger ที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์จริงๆครับด้วยราคาเขานะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่เราไม่ขายครับเราขายแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับตอบโจทย์ยังไงนะครับรุ่นนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับผมมาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับ แต่งออกมาก็จะเป็นแบบแร็พเตอร์แบบนี้เลยนะครับชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกไว้นะฮะผมก็จะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีครับอย่างกับลูกเราเลยแหละครับเนี่ยครับมีอะไรข้างมาดูกันครับแร็พเตอร์ของเขาเนี่ยก็คือโดดเด่นอยู่แล้วครับกระจังหน้า FORD ครับมาพร้อมกับเนี่ยครับ ข้างล่างเขาก็คือโดดเด่นกับ คางที่แบบดูดูใหญ่อยู่แล้วนะครับของแร็พเตอร์ครับแล้วมีอะไรอีกครับมาดูกันครับ เนี่ยครับเท่านั้นยังไม่พอครับตรง โคมไฟนะฮะนี่ครับสวยงามด้วยเขาเรียกว่าคิ้วโคมไฟนะครับผมตัวนี้นะครับคิ้วโคมไฟ ซุ้มล้อเขาก็ใหญ่โดดเด่นเหมือนกันครับโดดเด่นตรงที่แบบว่ามาพร้อมกับล้อนะครับล้อตัวนี้ครับเป็นล้อขอบยี่สิบนะครับผมยางก็จะเป็นยางซูเมกนะครับก็สเปคยางของเขาเนี่ยครับก็จะเป็น เป็นยาง all terrain นะครับก็สามารถลุยได้หลายแบบครับสเปคยางอยู่ที่สองเจ็ดห้านะครับก็จะเป็น อาร์ ห้าสิบห้า ขอบยี่สิบนะครับผมตัวนี้ล้อก็ ก็ถามว่าลูกค้าเนี่ยครับชอบล้อแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าล้อมันเป็นล้อใส่กับรถรุ่นนี้แล้วมันดูสวยมันดูเต็มนะครับผมอ่า มีอะไรครับมันยังไม่จบแค่นั้นครับมาพร้อมกับเนี่ยครับคิ้วกันศาสตร์สีดำแล้วครับผมแล้วก็มีเบ้ามือจับกันรอยนะครับอ่า เป็นไงครับข้างหลังเนี่ยครับก็ยังโดดเด่นอันนี้ผมทำมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับเป็นฝาถังนะครับฝาถังกันรอยนั่นครับด้านหลังเนี่ยครับ พอใส่ล้อขอบยี่สิบเข้าไปแล้วครับกับข้างหน้าข้างหลังเนี่ยครับมันดูเต็มซุ้มนะครับแล้วก็ซุ้มตัวนี้ฮะก็ดูโดดเด่นครับโดดเด่นขึ้นมาทันตาเลยครับรถรุ่นนี้นะครับต้องตอบโจทย์นะครับ เป็นรถ XLS Ranger นะครับผมราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายนะครับเราขายแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนกับผมเนี่ยราคา เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับใช้เงินออกรถถ้าแต่งแบบนี้ครับจัดไปเลยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่าเป็นไงครับโปรดีๆอย่างเงี้ยครับผมเก๋ครับจัดให้อยู่แล้วนะครับที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ พระรามห้าครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับทักหาผมได้นะครับเก๋เยี่ยมยุทธครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สามวันนี้ก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะครับเพราะลูกค้าจะได้รถ คันนี้ไปแล้วครับผม อี พี หน้าเจอกันกับผมอีกนะครับเก๋ครับ